คำถามเปลี่ยนชีวิตพิชิตใจหนุ่มฝรั่ง คำถามเกี่ยวอะไรกับการหาแฟนต่างชาติ เพราะคำถามมีส่วนสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัว แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยคำถามมันก็ไม่ได้เป็นที่มาของปัญหาเสมอไปคำถามมันจะช่วยทำให้คุณมีเรื่องพูดเรื่องคุย และคำถามก็เป็นเหมือนกุญแจสำคัญ ที่มันจะทำให้คุณได้รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้น เพราะการตั้งคำถามที่ดีค่ะ จะนำไปสู่การสนทนาที่ดีคำถามคุณภาพก็จะนำไปสู่บทสนทนาที่มีคุณภาพด้วย และแน่นอนว่าเมื่อบทสนทนาที่คุยมีคุณภาพ ก็จะนำไปสู่การสานสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ แล้วอย่างนี้เราจะปฏิเสธได้ยังไงคะว่าคำถามนั้นไม่สำคัญ เพราะคำถามที่ทำให้คนเราได้ฉุกคิด มันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตทั้งคนถามและคนตอบ แล้วก็คู่มือคำถามเปลี่ยนชีวิตเล่มนี้นะคะ จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยให้คุณ